ตอนที่ 1 บางท่านว่าผลกรรมชั่วตัดได้ บางท่านว่าผลแห่งกรรมชั่วตัดไม่ได้ บางท่านว่า บางอย่างได้บางอย่างไม่ได้ บางท่านว่าตัดไม่ได้ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ ลด หลบหลีก พอ ได้ยังไงก็แล้วแต่เชื่อไม่เชื่อ หรือจะตัดได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แน่นอนที่สุด ถ้าเราไม่ทำเหตุทำให้เกิดกรรมแบบนั้นอีก น่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราลอกมานะครับ ดูแล้วดีพอควร การลดกรรม 45 อย่าง 1. ไม่มีลูกกรรมจากการทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากสัตว์อื่นจากพ่อแม่ หรือเคยข่มเหงลูกคนอื่น ลดกรรมด้วยการงดกินเนื้อสัตว์ทุกๆ 7 วัน ในทุกๆเดือน ทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิสัตว์ หรือมูลนิธิเด็กอ่อน สองอเจ็บป่วยบ่อย หรือเป็นโรคร้ายกรรม จากเคยทำทารุณกรรมต่อสัตว์ ลดกรรมด้วยการทำบุญทำทานกับสัตว์อนาถาม ให้อาหารให้ความเมตตา ซื้อยาหรือบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญปล่อยเต่างดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต สามอตาบอด หรือเป็นโรคตากมะ จากเคยทำร้ายสัตว์ที่ดวงตาหรือไม่เคยทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในชาติก่อน หรือเคยทำลายไฟฟ้าของวัดของที่สาธารณะ ลดกรรม ซื้อโคมไฟ หลอดไฟ ถวายวัด ถวายเทียนหอใหญ่ ถวายไฟฉายเติมน้ำมันตะเกียง ทุกวัน พระบริจาคเงินในกล่องซื้อน้ำมันเติมตะเกียงที่วัด 4. ถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อย กรรมจากเคยเป็นคนพาลเกะกะ เกเร หาเรื่องเดือดร้อนให้ผู้อื่นมักรังแก และสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ ลดกรรมหมั่นพูดดี มีวาจาไพเราะ 5. สูญเสียคน ใกล้ชิดกรรมจากเคยยิงนกกระตกปลา ลดกรรมทำบุญไถ่ชีวิตโค กระบืองดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อยสักหนึ่งอย่างชั่วชีวิต หรือกินเจทุกๆ 3 เดือน ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา จบตอนที่ 1